ตัวเนี้ยให้สเปคมาสำหรับผมนะ ถ้านับใน V Series คือ V Series เริ่มต้นที่แรงที่สุดแล้ว ตั้งแต่ผมเคยจับมา CPU ที่ให้มาครับ เป็น Snapdragon 7 Gen 3 ใหม่ล่าสุดเลยจาก Snapdragon 7 Series หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบกล้องหน้าให้มาก็งั้นแหละ สุดท้ายเราก็ต้องไปใช้กล้องใหญ่ถ่าย สุดท้ายคุณต้องไปใช้เรือธงถ่าย คนอื่นไม่รู้นะ แต่ผมไม่จริง ผมเอาไปใช้ทำงานหากินหาเงินได้ทำคอนเทนต์ได้แบบจริงๆดังนั้นสำหรับผมแล้วกล้องหน้า V คือถ้านับในบรรดามือถือกล้องหน้าในราคาต่ำกว่า 20,000 หรืออาจจะต่ำกว่า 15,000 กล้องหน้า V Series คือโหดสุดจริงๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย ไม่ต้องทำอะไรเลยคุณดูอ่ะคุณดูกล้องเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าหน้าผมมันแบบ สว่างขึ้นมาในบันดลเนี่ยอ่ะดูดิ โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ เปิดค้างไว้ได้ เปิด auto ได้ หรือว่าปรับอุณหภูมิสีได้ อย่างอันนี้ครับมันเป็นอุณหภูมิแบบ auto จากห้องนี้เนาะ แสงก็จะประมาณแบบขาวๆเหลืองๆนิดหน่อย ให้มัน match กับ white balance ห้องนี้ เนี่ยถ่ายได้เลย แล้วมันจะเปิดช่วยกันนะ ในวงแหวนใหญ่ก็จะเปิด ในวงแหวนเล็กก็จะเปิด แล้วถ้าเหลือเราอยากแบบได้สีอื่น แล้วก็เลือกได้สมมติผมอยากได้สีส้มๆนิดนึง ผมอยากได้สีขาวนิดนึง ผมอยากได้เหลืองนิดนึง อมเขียวหน่อยนึง อมส้มหน่อยนึง เท่ว่ะ คุณดูหน้าผมดิ อันนี้ไฟเหลือง โอ้โห ตาบอด ไฟแรงเกิน กราบสวัสดีท่านผู้ชมบ้านครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการ unbox แกะกล่องสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก vivo นั่นก็คือ vivo V30 นี่คือสมาร์ทโฟนที่ให้กล้องมาแบบจัดจ้านที่สุดแล้วตั้งแต่ผมรู้จัก V Series มา และถ้าไม่จุใจครับ ยังมี V30 Pro อีก step หนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแกะกล่อง vivo V30 กันก่อน แล้วเดี๋ยว V30 Pro จะตามหลังมาเร็วๆนี้นะครับต้องขอบคุณ vivo ประเทศไทยด้วยนะครับที่ให้เราได้แกะกล่องก่อนที่มันจะเปิดวางขายจริงในประเทศไทย เราได้มาเนี่ย2เครื่องเลย เครื่องหนึ่งจะเป็นสีเขียวน้ำทะเลหรือว่า Green Sea อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีขาวมุก Shell White ซึ่งเป็นสี iconic มากๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีทั้งหมด 3 สี มีสีดำด้วยอีก 1 สี น่าจะชื่อ Night Sky อะไรประมาณนี้นะ ไปลองเลือกซื้อเลือกหาได้ที่ร้านใกล้บ้านได้เลย ผมให้ดูหน้าตาตัวกล่องนิดนึงก่อนดีกว่า เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ vivo V Series มา คิดว่าน่าจะครบทุกรุ่น คุณลองไปไล่ดูแล้วกันนะครับว่าผมใช้มากี่รุ่นเยอะมาก ผมขออนุญาตแกะ Shell White ก่อนแล้วกันเนาะ หน้าตาตัวกล่องของ vivo V30 ก็จะคล้ายๆกับ V9 หรือ V7 นะ แต่ว่าจะมีความแบบรุ้งๆตรงไฟเนี้ยมากขึ้นกว่าเดิม ไฟ Aura Light เนี่ยเดินทางมาถึง gen ที่ 3 แล้ว Aura Light เนี่ยเริ่มขึ้นมาจาก V7 เป็นการทดลองใส่ไฟแฟลชที่มันปรับอุณหภูมิสีได้ขึ้นมา พอมาเป็น gen ถัดมาก็สว่างขึ้น ปรับได้ละเอียดขึ้น พอเป็น gen นี้ครับสว่างขึ้นใหญ่ขึ้นและยังปรับอุณหภูมิสีได้เหมือนเดิม เดี๋ยวลองเล่นให้ดูว่า Aura Light Portrait Gen 3 เนี่ยเป็นยังไง ด้านข้างครับตรงนี้จะเขียนว่า vivo แล้วก็ Euro 2024 Germany เป็น UEFA นะ Official Smartphone ที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับ Euro 2024 นี้ที่กำลังจะจัดที่ประเทศเยอรมนีนะครับก็ไปแวะดูได้นะครับข้างสนามเนี่ยคุณจะเห็นป้าย vivo เลยนะครับอันนี้เท่มากนะก็ตรงนี้ครับเป็น RAM ROM ที่เราได้มาในเมืองไทยเนี่ยนะครับจะมีขายอยู่ 2 ความจุก็คือ RAM 12 ROM 256 และ RAM 12 ROM 512 เท่าที่ผมรู้ราคามาคร่าวๆ ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะประมาณ 14,000 หน่อยๆ ตัวท็อปเนี่ยก็จะประมาณ 17,000 หน่อยๆ แต่ว่าได้ความจุ 512 ไงก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันได้ ขออนุญาตแกะนิดนึงเฮ้มีดเตรียมมาจากบ้านเลยนี่เท่ไหมมีด เดี๋ยวนี้แกะกล่องมีดธรรมดาแกะไม่ได้นะฮะต้องใช้มีดเท่ๆนิดนึงให้มันเหมาะกับน้องทำทางนิดนึง แกะเสร็จแล้วพร้อม 3 2 ไปนี่แหมได้โบบะว่ะมือถือใหม่ครับมือถือใหม่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อมือถือ vivo ไปเนี่ยถ้าเป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งกริบๆนะตรงนี้จะต้องไม่มีริ้วรอยของการลอกออกมาเพราะถ้าเกิดว่าคุณลอกออกมาเนี่ย vivo เขาจะทิ้งลายน้ำไว้อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะที่ได้ดูแล้วว่าเครื่องเนี่ยเป็นมือหนึ่งจริง ๆ หรือเปล่านะครับนี่ถ้าเกิดว่ามีคนมาแอบแกะไว้มันจะเป็นอย่างนี้แหมมีดมันก็คมเหลือเกินเนาะอ่ะสมมติมีคนมาแอบแกะปื๊ดแล้วก็ปิดกลับเข้าไปปื๊ดนี่มันจะทิ้งรอยน้ำแบบนี้ไว้เทียบ before กับ after ให้ดูเลยนะว่ามันต่างกันยังไงอันนี้เป็นวิธีการดูแบบเบื้องต้นหรือถ้ามีใครมาฉีกตรงนี้ไปตรงนี้ก็จะมีรอยฉีกไว้แบบนี้ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องที่โดนแกะมาแล้วนี่วิธีการดูพูดทุกคลิปที่เป็นสมาร์ทโฟน vivo แต่ว่าผมเชื่อว่าบางคนไม่ได้แวะเข้ามาดูเราบ่อยๆบางทีไม่รู้ว่าแบบจะต้องดูแบบนี้ก่อนที่จะสั่งซื้อโอเคไหมครับเปิดมาด้านในสิ่งแรกที่เราจะเจอเลยคือตัวเครื่องนอนแองแมงอยู่ตรงนี้นะครับสีฟ้าปะอันนี้สีฟ้าหรือสีขาวนะสีขาว Shell White นะครับเป็นสี iconic ของเขาเลยซึ่งสีจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นสีขาวนะน้องจะมีความแบบสีฟ้าๆนิดนึง เป็น Shell White ก็คือ shell ก็คือเปลือกหอยมัน feel เปลือกหอยจริงๆอ่ะดูดิอันนี้เท่นะครับอันนี้เท่อันนี้เท่สีขาวอมฟ้าฟ้าสวยมากผิว texture ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าลายมันจะซ้ำกันหรือเปล่าหรือว่า random ลายไปเรื่อยๆถ้า random ลายไปเรื่อยๆนี่คือเท่มากแล้วก็ตรงตำแหน่งของ Aura Light Gen 3เนี่ยเขาจะเป็นวงแหวนที่แยกออกมาเลยนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย Aura Light Gen 1 Aura Light Gen 2 จะเป็นวงเล็กๆรอบนี้คือแผ่นใหญ่มากใหญ่ถึงขั้นที่ว่าถ้าเราเทียบ sizing กับตัวกล้องแล้วเนี่ย Aura Light คือเท่ากันเลยและก็ในนั้นเนี่ยจะมีไฟแฟลชมาให้อีก1อันที่เอาไว้ใช้ในการสาดแสงปกติอุปกรณ์ด้านในครับที่ vivo V30 ให้มานะก็จะเป็นตัวเคสใสแบบนี้ในนี้เนี่ยก็จะมีคู่มือบัตรรับประกันแล้วก็เข็มจิ้มซิมน่าจะแถมมาให้ครบเลยใครที่ซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะว่าเอ้ยจะได้เคสหรือเปล่า vivo แถมให้นี่น่ารักมากนะอุปกรณ์อย่างอื่นที่ให้มาอีกจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ชาร์จซึ่ง vivo V30 รองรับการชาร์จไวได้ถึงระดับ 80 วัตต์มือถือราคาหมื่นกลางนะรับได้ถึง 80 วัตต์อันนี้ถือว่าเยอะมากถ้านับได้ในราคานี้เอาแบบหมื่นต้นหรือหมื่นกลางนะน่าจะชาร์จเร็วสุดแล้วกับราคานี้ซึ่งอันนี้ vivo ถือว่าแบบใจเด็ดมากเป็นข่าวดีสาวที่กำลังจะซื้อมือถือราคาหมื่นกลางๆเลยจะได้ fast charge ระดับนี้ไปเพราะว่าผมเนี่ยใช้ 15 Pro Max อยู่ราคา 50,000 กว่าบาทไม่แถมให้ต้องซื้อเพิ่มอีกประมาณ 1,200 ส่วน S24 Ultra ผมก็เช่นเดียวกันครับรองรับได้แค่ 45 วัตต์แล้วก็ต้องซื้อเพิ่มอีกประมาณ 1,200 ด้วยเช่นเดียวกันแต่นี้ vivo ให้คุณมาเลยในกล่องที่สำคัญครับนี่คือจุดที่ทำให้ผมหลงรักสมาร์ทโฟนเครื่องนี้สาย Type C to Type A <laughs> ผมอยากได้ C to C ลูกพี่ถ้าถามผมนะลึกๆแล้วผมชอบ C to C มากกว่านี่บอกไว้ก่อนเลยแล้วก็เข็มจิ้มซิมให้มาด้วยแบบนี้นะครับเป็นรูปหัวใจน่ารักปุ๊กปิ๊งนะนี่คือของทั้งหมดที่คุณจะได้ไปหลังจากซื้อ vivo V30 1 ตัวเครื่อง 2 เคส 3 ฟิล์มติดมาให้เลยจากโรงงานเห็นไหมอ๋อ3และ 4 หัวชาร์จ 80 วัตต์ 5 สายชาร์จ C to A แล้วก็ 6 เข็มจิ้มซิมซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้นี่คือของทั้งหมดที่คุณจะได้ไปนะก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนี่ยผมขออนุญาตแงะถาดซิมมาให้ดูนิดนึงดีกว่าเพราะผมมีความเชื่อลึกๆว่า vivo จะให้ถาดซิมแบบ Triple Slot หรือไม่ก็ Hybrid Slot มาสาธุ vivo อย่าแกล้งผมเลย เป็นแบบ 2 ซิมปกติ โอ้โห อันนี้น่าเศร้านิดนึงนะ เพราะว่า vivo V9 กับ V7 ให้ถาดซิมที่สามารถอัปเกรด micro SD card ได้มา แต่ gen นี้ไม่มีแล้ว น่าเศร้าอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ โอเค เปิดเครื่องกัน อ่ะ โอเค เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในระหว่างรอเปิดเครื่องครับ อยากให้เห็นข้างบนนิดนึงนะ เฟรมด้านบนเนี่ยนะครับเขาจะเขียนว่า professional portrait แล้วก็ถ้าคุณลองสังเกตดูดีๆเนี่ย ไอผิวที่ปิดข้างบนตรงนั้นน่ะจะเป็นลาย shell white เหมือนกับข้างหลังเลย เท่ปะคือเขาตั้งใจยับไปให้นะครับ แล้วก็ตัวเฟรมเครื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีขาวนะเว้ย มันจะมีความแบบสีฟ้าอ่อนๆ ผสมสีขาวหรือว่าสี silver เนี่ยแปะเข้าไปนะครับให้มันดูกลมกลืนกันทั้งตัวเครื่อง แล้วก็ตัวเครื่องค่อนข้างบางมาก บางประมาณ 7.5 มิล น้ำหนักก็ประมาณ 170-180 กรัมนะ ซึ่งถือว่าเบามาก จับถือคือแบบเข้าไม้เข้ามือเลย feeling ถ้าเกิดว่านึกออกนะจะคล้ายๆกับ V29 นะ แต่คงไม่เหมือนซะทีเดียว แต่ว่า feeling การจับถือน้ำหนักความบางเนี่ยคือได้เลย แล้วก็ตรงเลนส์กล้องครับแม้ว่าจะให้กล้องหลัก 50 ล้านมาที่มีกันสั่น OIS แล้วก็ Ultra Wide 50 ล้านที่มี Auto Focus แต่เลนส์กล้องก็ไม่ได้นูนเยอะนะ นูนนิดเดียวบางเฉียบเลยเนี่ยมองจากมุมบนจะเห็นเลยครับว่าเครื่องไม่ได้หนาเยอะมากอะแล้วมองจากมุมข้างดูเนี่ยบางเฉียบเลย ด้านบนไม่มี IR infrared แล้วก็เป็นแค่ตำแหน่งไมค์อย่างเดียวนะ ส่วนด้านล่างเป็นพอร์ต Type C แล้วก็ลำโพง Wi-Fi เป็น Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 GHz แล้วก็ Mesh Wi-Fi ตัวนี้เหมือนจะเป็น Wi-Fi 6 ด้วยนะ ถ้าใครมีเน็ต1,000 เมกที่บ้านลอง run speed ดูครับ น่าจะได้ประมาณแบบ 700-800 เลยแบบสบายๆ สิ่งที่ผมอยากรู้คือสแกนนิ้ว <laughs> ตำแหน่งสแกนนิ้วอยู่ข้างล่างตะกี้ผมเห็นละจริงด้วย ใครจะซื้อไปก็ระมัดระวังนิดนึงเวลาใช้งานสแกนนิ้วมือถือที่มันบางแบบนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ได้ใส่เคสหรืออะไรพวกนี้ครับ ต้องยิ่งระมัดระวังเลย เรียบร้อยนะครับ wallpaper กับตัวสีเครื่อง sync เข้าไปด้วยกัน สวยอยู่นะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับ เหมือนด้านข้างตรงเนี้ยเขาจะตั้งใจเพิ่มขึ้นมาเลยนะ เมื่อก่อนต้องไปกดเปิดใช่ปะอันเนี้ยเขา present มาก เป็นแถบด้านข้างอัจฉริยะทำอะไรได้อะลูกโอ้ มีแอปที่สามารถโยนเข้ามาได้เหรอ เฮ้ยแต่อันเนี้ยผมเคยใช้อยู่นะ มันทำไมมันดีขึ้นเหรอ อ๋อ มันก็จะแสดงเป็น mini app ได้ง่ายขึ้น ลองไปดู about phone นิดนึง vivo V30 มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการใหม่ FunTouch OS 14 แล้วก็เป็น Android 14 ตั้งแต่แกะกล่องเลย ตัวเนี้ยให้สเปคมาสำหรับผมนะ ถ้านับใน V Series คือ V Series เริ่มต้นที่แรงที่สุดแล้ว ตั้งแต่ผมเคยจับมา CPU ที่ให้มาครับ เป็น Snapdragon 7 Gen 3 ใหม่ล่าสุดเลยจาก Snapdragon 7 Series และถ้าเราเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ตัว V29 ตัวนั้นได้เป็น 778 7 Gen 3 กับ 7 Gen 8 อายุของ CPU เนี่ยห่างกันประมาณ 3 ปีนะ ผมบอกเลยว่าความแรงไม่ต้องคุยกัน ตัว 778 เนี่ย AnTuTu ประมาณสัก 500,000 มั้ง 500,000 600,000 ไม่เกินนี้ พี่แกทะลุ 800,000 กว่าเกือบ 900,000 แรมให้มา 12 กิกเดิมๆเลยจากโรงงาน พร้อมกับฟีเจอร์ขยายแรมเพิ่มได้อีก 12 กลายเป็น 24 Storage เดิมๆ ให้มาเลยจากโรงงานไม่ต้อง custom เหมือน iPhone 256 กิกและถ้าเกิดว่าคุณใช้งานไม่พอคุณอยากเพิ่มมี 2 ทางเลือก 1 เพิ่มไปเอา V30 Pro หรือไปเอา V30 นี่แหละ แต่เป็นเวอร์ชัน12 บวก 512 เพิ่มเงินอีกแค่ 3,000 บาท ตัวมิลลิแบตเตอรี่ vivo V30 เนี่ยให้มาเป็น 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge อีก 80 วัตต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากกับราคานี้ สามารถใช้งาน fast charge ได้เป็นระยะเวลาแบบ 4 ปี โดยที่แบตเตอรี่ไม่เสื่อมเป็นเซลล์แบต gen ใหม่แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จสายชาร์จเนี่ยให้มาเลยในเครื่อง ตัวกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้าน เดี๋ยวลองให้ดู แล้วก็มี auto focus ให้ กล้องหลัก 50 ล้าน มีกันสั่น OIS แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide 50 ล้าน ที่มีฟีเจอร์ auto focus ด้วย เหมือนเลนส์ไม่เยอะนะ แต่ ติดคลิกทุกดอก feel มันคล้ายๆกับ iPhone 15 เนาะให้หลัก Ultra Wide กล้องหน้า แต่ iPhone 15 ผมอะทุกเลนส์อะมัน 12 ล้าน มีแค่เลนส์หลักที่เพิ่มขึ้นมาเป็น 48 ล้านใน gen ล่าสุด แต่ตัวเนี้ยไม่หน้า 50 หลัง 50 Ultra Wide 50 เดี๋ยวรีวิวเต็ม ผมจะเทียบกล้องกับ iPhone 15 ให้เพื่อนๆดู ผมบอกเลยว่าผมมั่นใจว่า V30 ชนะหลาย part แน่นอน เผลอๆ ชนะหมดทุกเลนส์ด้วยซ้ำนี่โม้เลยนะ หน้าจอตัวนี้ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้ว refresh rate 120 แล้วก็เป็นจอ panel gen ใหม่แล้วด้วย ก็คือเป็น HDR10 ความสว่างของตัวนี้ครับที่ทำได้นะ 2,800 nit ให้มาคือแบบ what ถ้า sampling rate อยู่ที่ประมาณ 240 เป็นจอโค้งก็จริง แต่เป็นจอโค้งที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ และ feeling การ touch คุณดูได้เลยครับ ติดไม้ติดมือมาก ในราคาที่คุณจ่ายไปอ่ะคุณได้จอที่ใหญ่กว่า คุณได้จอที่ refresh rate สูงกว่า คุณได้เครื่องที่บางกว่า และคุณได้ของแถมและการรับประกันที่มากกว่า มูลค่าของแถมถ้าคุณ pre-order vivo V30 ไป คุณจะได้ของแถมมูลค่าเนี่ยประมาณนะ 10,000 บาท ของแถมที่คุณจะได้ไปอย่างแรกเลยก็คือตัว Special Gift Set vivo V30 Series 1 เซต ในนั้นเนี่ยจะมีเคสมาให้อีก 1 อัน จะมีประกันหน้าจอแตกมาให้ 2 ปี 1 ครั้ง มีประกันตัวเครื่องเพิ่มจาก 1 ปีเป็น 2 ปี เอาแค่อย่างแรกอ่ะคุณกรี๊ดแล้วยังไม่พอครับ ถ้าคุณ pre-order อีกจะได้รับตัวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดของเขา vivo TWS 3e มูลค่าอีกประมาณ 2,000 บาท ซึ่งอันนี้เป็นของที่ใช้งานได้จริงนะ เพราะในกล่องเนี่ยมันไม่มีหูฟังมาให้เนาะ แล้วก็ตัวน้องเขาเนี่ยเท่าที่รู้มาเป็นลำโพงเดี่ยว ดังนั้นหูฟังบลูทูธอาจจะจำเป็นมากๆสำหรับบางคนก็ได้ ในการพูดคุยโทรศัพท์ในการเล่นเกมหรือฟังเพลงทั่วไปอะไรเงี้ย มูลค่าของแถมครับเป็นหมื่น คุณอย่าลืมนะ คุณจ่ายไปด้วยราคาหมื่นกลาง ไม่ถึงด้วยอะ CPU ที่แรงขนาดนี้ คุณได้กล้องที่โหดขนาดนี้ คุณได้ความเป็น vivo ซึ่งมือถือ vivo มันทนโคตรๆอยู่แล้ว คุณได้ประกันระดับนี้อีก คุณได้ของแถมระดับนี้อีก ถ้าใครบอกไม่คุ้มนะ ผมจะไล่ให้ไปผลิตเอง ผลิตมาให้คุ้มกว่านี้ เดี๋ยวผมจะไปซื้อด้วย vivo ทำการบ้านมาดีว่ะ ใครที่รอรุ่นนี้อยู่นะ มาได้เลยบอกเลยว่าคุณไม่น่าจะผิดหวัง แต่เดี๋ยวก่อนไปเจอในรีวิวเต็ม ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยว V30 คอมเมนต์ขอมา และเดี๋ยวผมตั้งธงในใจละ ผมจะไปเทียบกับ iPhone 15 ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากรู้คือลำโพงแล้วก็มอเตอร์สั่น มอเตอร์สั่นครับตะกี้ผมลองไปเปิดดูแล้ว มอเตอร์สั่นเป็น feel สั่นแบบนุ่มนิ่ม อันนี้บอกก่อนบางคนไม่ชอบ ผมเองก็ไม่ชอบ ดังนั้นที่เขาปิดมาให้จากโรงงานอ่ะดีแล้ว <laughs> อย่าไปเปิด ใครชอบสั่นดีๆ อาจจะต้องไปแบบรุ่นพี่เขาอย่าง V30 Pro หรือไปแบบ X100 หรือ X100 Pro ส่วนเสียงครับไม่อยากจะเปิดเลย <laughs> รู้เลยว่าเป็นลำโพงเดี่ยวแน่ๆเฮ้ยเขาอาจจะหักหลังเราก็ได้นะคุณ เฮ้ย มีลำโพงเสียง 150% มาให้ อ่ะ ดูนะ ดูนะ มันจะมีฟีเจอร์เสียงแบบ 150% อยู่อ่ะ ดังเปล่า เอ้ย ดังไม่รู้ รู้แต่คู่หรือเปล่า เอ้ย มันสั้นว่ะ เฮ้ย เขาไม่ให้เราฟังว่ะ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย กูต้องไปเปิดตรงไหนเนี่ย อุ๊มิติดีนะ ดังนะ ฟังเพลงปลอบอารมณ์ไปก่อน เดี๋ยวค่อยบอกข่าวร้าย เป็นข่าวร้ายที่คนรู้อยู่แล้วฮะลำโพงเดี่ยวโอเคคุยกันก่อนลำโพงเดี่ยวมีประเด็นผมบอกเลยว่าผมไม่ happy แต่ว่า <laughs> มิติเสียงที่ฟังแต่เกี้ยผมให้ผ่านกับราคาหมื่นกลางนะผมให้ผ่านดังแต่ลำโพงเดี่ยวผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไม vivo ถึงให้ลำโพงเดี่ยวมาทุกคนเรียกร้องกันมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว vivo ช่วยลำโพงเรียกคู่มาหน่อยเฮ้อะอะไรเงี้ยแต่ก็มีคนมาคอมเมนต์ในช่องผมเหมือนกันนะน่าจะเป็นพนักงานขายนะมาคอมเมนต์บอกอ๋อที่เป็นลำโพงคู่ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเซ็นเซอร์กล้องหน้าเนี่ยมันใหญ่เกินถ้าเกิดว่าใส่ลำโพงคู่มาเดี๋ยวไม่ได้กล้องหน้าเทพขนาดนี้เหรอ <laughs> ไม่รู้อันนี้เขามาคอมเมนต์นะเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกันนะครับก็เป็นข่าวจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยยังไงผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมอยากได้ลำโพงคู่ปกติแล้วเนี่ยกล้องหน้า50ล้านของ vivo V27 V29 จะโหดกว่า X Series ของตัวเองในปีนั้นๆถามว่าปีนี้โหดกว่าไหมอันนี้ตอบยากเพราะว่าล่าสุด X 100 กับ X 100 Pro ในเมืองนอกนะมีอัปเดตกล้องหน้า 4K แล้วปีนี้อาจจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยงั้นอย่างนี้ V ต้องขยับปะวะซึ่งแน่นอนครับว่า V เนี่ยกล้องหน้ามัน auto focus มันได้เปรียบแล้วก็ถ่าย 4K ได้ชัวร์ๆอยู่แล้วผมเล่น V มาเยอะผมรู้ชัวร์แต่ดีแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเทียบให้ดูสวิชมาครับกล้องหน้า50ล้านตัวนี้ครับตั้งความกว้างได้3ระดับเหมือนเดิมมี 1x 2x แล้วก็ 0.8x เผื่อใครยังไม่รู้มีอยู่ช่วงหนึ่งมั้งผมเอา vivo Series V ในราคาหมื่นกว่าบาทไปถ่ายคลิปลง TikTok ใช้งานอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นเดือนๆเลยนะโดยที่แบบไม่ได้บอกใครไปบอกทีในคลิปรีวิวแล้วว่าเนี่ยพวกเนี้ยที่คุณเห็นแบบล้านวิว2ล้านวิว3ล้านวิวเนี่ยผมใช้ V Series ถ่ายหมดเลยสิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือ V Series อ่ะหลายๆคนอาจจะมองว่าแบบกล้องหน้าให้มาก็งั้นแหละสุดท้ายเราก็ต้องไปใช้กล้องใหญ่ถ่ายสุดท้ายคุณต้องไปใช้เรือธงถ่ายคนอื่นไม่รู้นะแต่ผมไม่จริงผมเอาไปใช้ทำงานหากินหาเงินได้ทำคอนเทนต์ได้แบบจริงๆดังนั้นสำหรับผมแล้วกล้องหน้า V คือถ้านับในบรรดามือถือกล้องหน้าในราคาต่ำกว่า 20,000 หรืออาจจะต่ำกว่า 15,000 กล้องหน้า V Series คือโหดสุดจริงๆแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยเพราะความละเอียดเยอะมุมมองกว้างถ่าย 4K ได้เอาไปทำต่อได้เยอะรวมถึงต่อไมค์ได้ด้วยเดี๋ยวลองต่อไมค์ให้ดูกล้องหน้า 0.8x อย่างตึงลองจ่อเข้ามาใกล้ๆดูโอ้โหคมชัดเกลี่ยหน้าสวยมากนะอันนี้ขอชมนิดนึงนะครับ vivo ไม่ต้องเปิดเอฟเฟกต์อะไรเลยเอาจริง50 ล้านอ่ะคิ้วเป็นคิ้วครับแล้วก็เขาไม่ได้เกลี่ยแบบเกลี่ยหมดนะหนวดเนิร์ดก็ยังเก็บไว้ความเป็นธรรมชาติอย่างเช่นแบบขี้แมงวันอะไรเงี้ยที่มันดูเป็นธรรมชาติอยู่นะเขายังเก็บไว้ให้อยู่โอ้แล้วคุณดู detail ดิสุดยอดว่ะอันนี้50 ล้านที่ auto focus ดวงตาผมอยู่และถ้าเกิดว่าเราเจาะดวงตาแล้วมาดูคิ้วดูอะไรเงี้ยครับโอ้โหคุณดูดิไม่รู้จะชัดไปไหนแล้วครับชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วผมพุ่งตรงนะต่อให้เป็น X Series ราคา 40,000 ก็ไม่อาจได้กล้องหน้าชัดแบบนี้เพราะนี่คือเอกสิทธิ์ของ V Series จริงๆนะครับตอนนี้เราซื้อมาเนี่ยคุณต้องไปเปิดลายน้ำลายน้ำเปิดได้2แบบแบบที่โชว์ข้อความกับแบบลายน้ำที่เป็นขอบแล้วรอบนี้ลายน้ำขอบเนี่ยมันปรับสีได้ด้วยแล้วก็เลือกได้ด้วยว่าแบบโหมดที่เราถ่ายอยู่อะคุณจะเอาฟังก์ชันออร่าอะไรมาแปะไว้หรือเปล่าจะเอาไว้ข้างล่างไหมหรือจะเป็นกรอบเต็มอันนี้ชอบบางคนเนี่ยอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยครับบางทีเราแบบมีสีที่ชอบอยู่เนาะเราอาจจะเปิดเพจที่แบบติดดำติดขาวติดสีจากรูปภาพมันทำได้หมดเดี๋ยวลองให้ดูในรีวิวเต็มแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะชอบใช้สีขาวมากกว่าถ้าใครได้ดูรีวิว vivo X 100 Pro ผมจะใช้ลายน้ำสีขาวเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันดูแพงดีอ่ะคนอื่นรู้สึกยังไงนะผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกมันดูแพงดีวิดีโอครับ 4K 30 เฟรม นี่บอกตรงเลยนะว่าแบบถ่าย 4K 60 ไม่ได้ แต่ 4K 30 อะสำหรับผมนะ เหลือเฟือแล้ว setting สูงสุดที่คุณถ่ายได้คือ 4K 30 นะครับ วิดีโอหน้าชัดหลังเบลอครับ กดไปแล้วถ่ายได้ที่ Full HD 24 เฟรมสำหรับวิดีโอ bokeh นะ วิดีโอแบบ Full HD 60 ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ ลื่นปื๊ดเลย บางคนชอบเนาะอ่ะก็โชว์ให้ดูแล้วก็มีลูกเล่นฟิลเตอร์โหใส่ไปเถอะครับ LUT โคตรเยอะฟิลเตอร์โคตรเยอะ ถ้าคุณคาดหวังลูกเล่นกล้องหน้าจากสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งใน rate ราคาสักหมื่นหน่อยๆอ่ะคุณคาดหวัง vivo ได้เลย อันนี้พูดแบบไม่ได้อวยกันนะ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แต่ว่าไม่มี bokeh flare portrait ที่มาจากพวกเลนส์ ZEISS นะ แต่ว่ามีอุบไว้นิดนึงนะว่า V Series อ่ะปีนี้คือปีแรกที่ V Series จะมี bokeh เลนส์ ZEISS แท้ๆมาให้ ในส่วนของตัวกล้องหลังครับ เลนส์หลัก 50 ล้าน โหดไหมเหรอผมว่าเฉยๆนะ อยู่ในระดับแบบทั่วไปของ rate ราคานี้นะครับ bokeh เวลาละลายหลังเนี่ยไม่ได้ทะลุทะลวงขนาดนั้นว่าอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายกล่องดูก็ได้ เดี๋ยวลองแบบ 2x ดูดิ Ultra Wide ล่ะ โอ้โหผมชอบจังเลยว่ะ Ultra Wide ที่ Auto Focus ได้เนี่ย คือผมชอบ Ultra Wide Auto Focus นะ เพราะว่า iPhone 15 ผมอะมันไม่ auto focus อะมันเป็น fix focus และเซนเซอร์มันอันจิ๋วเดียวเอง ถ่ายกลางคืนเงี้ย noise ขึ้นระยิบระยับ อันเนี้ยอย่างน้อยๆอะ Ultra Wide อะคุณ auto focus ได้ แล้วคุณดูการเก็บสีข้างบนมาดิ นี่ผมถ่ายย้อนแสงนะ พยายามให้มันทำ HDR แล้วก็แบบให้ดูว่าแบบข้างหลังอ่ะมันเบลอไปแล้วนิดนึง คือมัน auto focus ได้ แล้วยิ่งเราไปจ่ออย่างเงี้ย คุณเห็นรูปเนี้ยผมไม่ได้ถ่ายกับเลนส์ macro นะ ผมมีหลักฐานว่าผมถ่ายจากเลนส์ ultra wide 15มิลลิเมตร f2 คือผมถ่ายจากเลนส์ ultra wide แล้วผมจ่อเอาใกล้ๆเลยเนี่ยใช้งาน macro mode ได้ อันนี้คือเลนส์หลักที่ crop ไป 2x คุณภาพก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าให้ดูอย่างหนึ่งก็คือ depth of field ครับ ไม่ได้ละลายหลังเวอร์ๆนะ ตามสไตล์แบบราคาหมื่นกลางๆ อันนี้บอกก่อน bokeh ข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้ละลายหายไปหมด แต่ว่าต้องเอาไปใช้งานจริงก่อน เทียบกับ iPhone 15 แล้วเนี่ยดูซิว่ามันเป็นยังไง ในส่วนของงานวิดีโอครับ เอ้า เพิ่งเห็นวิดีโอ 4K 30 ใช้ได้กับแค่เลนส์หลักเท่านั้น ทั้งนี้ควรจะใช้กับเลนส์ Ultra Wide ได้นะ เพราะเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมัน 50 ล้านเหมือนกัน Auto Focus เหมือนกัน เอ้า ยังไงเนี่ยพี่ เนี่ย 1x 2x ถ้าเป็นกันสั่นแบบปิดล่ะ ก็ไม่ช่วยอะไร กันสั่นมาตรฐาน โหอันนี้เศร้านิดนึงนะ เสียดายอ่ะ อุตส่าห์ให้ Ultra Wide แบบโหดๆมาแล้วอ่ะ Ultra Wide Auto Focus ได้ โอ้โห เสียดายว่ะ 4K ครับ เลนส์หลักเข้าใกล้ โอ้ เลนส์หลักก็เข้าใกล้ได้ประมาณหนึ่งเลยนะ ไม่ได้แบบห่างเยอะเหมือนพวกเซนเซอร์ 1 นิ้ว สัก 7 เซนถึง 10 เซนได้ ถ่ายดอกมงดอกไม้อะไรพวกนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เหมือนจะมีกันสั่นด้วยนะแต่เกี้ยลองถ่ายดูแล้วแล้วแบบให้น้องดึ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 งดูอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายมือตรงนี้ดูนะ แล้วก็แบบลอง pan ดูเห็นไหมมันจะมีความแบบไม่ให้เรา shake ประมาณนึงอ่ะ แล้วเวลามัน shake ก็จะ shake แบบนุ่มนวล เดี๋ยวผมลอง play ให้ดูว่ามันเป็นยังไง
ไอ้ลองถ่ายมือดูนะ
ดูนะ
แล้วก็แบบลอง pan ดูเห็นไหมมันจะมีความแบบ ไม่ให้เรา shake ประมาณนึงอะ แล้วเวลามัน shake ก็จะ shake แบบนุ่มนวล
นุ่มไหม อันนี้คือลักษณะของสมาร์ทโฟนที่มีกันสั่น
ลองดูมือนู้นกับมือนี้นะ
OIS คือมันจะเวลา shake อ่ะมันจะนุ่ม ดึงดึงดึง แต่ถ้าไม่มีมัน นึกออกปะอันนี้ประมาณนี้ถ่ายอาหารเนี่ยจริงๆแล้วผมจะบอก trick ให้นะ เพื่อนๆมากดตรงนี้ได้ ถ้าเป็น vivo รุ่นใหม่ๆ เราสามารถเลือก preset สีได้ว่าจะเอาแบบสดใส มีมิติหรือธรรมชาติ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะผมจะปรับเป็นสดใส ผมรู้สึกว่าคนที่ซื้อ V Series ไปนะ ควรจะต้องปรับแบบนี้ เพราะว่ามันดูป๊อปดี มันลง Facebook ลง IG ได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบเริ่มมีอายุไปถ่ายวิวมา แล้วต้องการให้มันแบบมีมิติเวอร์คุณก็ไปกดเปิดมีมิติ หรือบางครั้งเราไปถ่ายดอกไม้แล้วสีมันแป๊ดเกิน เราก็ต้องไปปรับให้มันเป็นธรรมชาติ อันนี้แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนเดี๋ยวจะลองถ่ายดอกไม้ให้ดูอ่ะสมมติแล้วกันอ่ะอันนี้คือสดใสอ่ะสีจะประมาณนี้มีมิติธรรมชาติธรรมชาตินี่สีจะจืดที่สุดนะครับแต่ว่าเขาก็จะเปิดเงาด้วยอ่ะให้ดูสดใสครับ อันนี้สดใสนะ อันนี้มีมิติเห็นไหมว่าสีมันจะเข้มขึ้นมานิดนึง แสงเงาข้างหลังมันจะดูแบบจืดจ้าดจืดจ้าดขึ้นมาเลยแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเหมาะกับถ่ายวิว อันนี้คือธรรมชาติเปิดเงาทุกอย่างขึ้นมาให้มันเหมือนกับที่ตาเรามองเห็นมากที่สุด ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับสีเขียวจะไม่เขียวแป่นเหมือนกับอันแรกเห็นไหมอันแรกเขียวจะเขียวแป่นไปเลย ผมรู้สึกว่าถ้าแบบถ่ายทั่วไปในชีวิตประจำวันน่ะเปิดสดใสอะโอเคสุดเป็น feel แบบ vivid vivid หน่อยอะสวย ส่วนวิดีโออื่นๆ มุมมองคู่มีมาให้แต่ว่า frame rate จะแปลกๆนิดนึงผมไม่เคยเจอเหมือนกันมุมมองคู่วิดีโอแบบ 27 เฟรมมาจากไหนงงแปลกเหมือนกันนะไม่เคยเจอนะแล้วก็ลากได้ว่าเราจะเอาหน้าเราเนี่ยไปไว้ตรงไหนนะครับแล้วก็น่าจะสลับได้ด้วยหน้ามาเป็นหลักอันนี้กล้องรองอยู่นี้วิดีโอมุมมองคู่เนี่ยผมไม่เคยเห็นใครใช้ทำประโยชน์ประยาอะไรในชีวิตได้นะจนกระทั่งไปเจอ TikTok ช่องหนึ่งที่เขาเป็นคนตรวจบ้านอ่ะผมเห็นเขาใช้ทำคอนเทนต์ได้แบบโหเป็นล้านวิวอ่ะจากวิดีโอมุมมองคู่แบบเนี้ยแล้วก็ด้านหลังคู่ก็มีนะด้านหลังคู่ในความหมายคือคุณถ่ายได้2ระยะไปพร้อมกันอ่ะเท่ปะอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนมามุมนี้ให้ดูมันจะมีที่ไหนกันวะมือถือ1เครื่องอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายแบบนี้ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวถ่ายตากล้องให้ดูแล้วกันอ่ะตากล้องรอนะโอเคอันนี้ผมลองถ่ายตากล้องดูนะครับทั้งหลักทั้ง ultra wide นะ อ่ะแล้วเดี๋ยวมาลองดูในมุมนี้
โอเค อันนี้ผมลองถ่ายตากล้องดูนะครับ ทั้งหลักทั้ง ultra wide นะ จอเล็กเป็นหลัก จอใหญ่ จอใหญ่เป็นหลัก จอเล็กเป็น ultra wide
เป็นไงได้ปะเนี่ย
โอเค อันนี้ผมลองถ่ายตากล้องดูนะครับ
มันจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้
ทั้งหลักทั้ง ultra wide นะ จอเล็กเป็นหลัก
เห็นไหม
จอใหญ่ จอทั้ง ultra wide นะ
โอเค เราไม่ค่อยเห็นกันนะแบบหลักกับ ultra wide ถ่ายได้พร้อมกันน่ะจะมีพวกโหมด Pro ซึ่งโหมด Pro เนี่ยถ่ายไฟล์ RAW ได้บางคนแบบเป็นสายซีเรียสมากๆอย่างเงี้ยครับมาถ่ายไฟล์ RAW เอานะครับแล้วก็ใช้งานได้ทั้งกับเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ด้วย custom พวกค่า white balance นู่นนี่นั่นเอาเนาะก่อนที่เราจะไปแกะอีกเครื่องหนึ่งครับผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นตัว Aura Light Portrait ของเขามากว่าแบบมันเจ๋งยังไงเอาแฟลชปกติก่อนแล้วกันเนาะเวลาเรากดยิงไฟแฟลชเนี่ยมันจะประมาณนี้ มันก็พอสว่างประมาณนึงนะเดี๋ยวลองแบบแย่หน้าดู อันนี้คือไฟแฟลชปกติ ซึ่งเขามีแฟลชทั้งปกติทั้งออร่ามาให้นะ คุณไม่ต้องห่วงว่าแบบเฮ้ยออร่ามันสว่างไปสีสันเฉดมันเด้งไป ฉันอยากได้ความดึกดำบรรพ์มี <laughs> ส่วนคนที่ต้องการความแบบออร่าขั้นสุดนะครับ โอ้โห คุณดู ไม่ต้องทำอะไรเลยคุณดูอ่ะคุณดูกล้องเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าหน้าผมมันแบบ สว่างขึ้นมาในบันดลเนี่ยอ่ะดูดิ โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ เปิดค้างไว้ได้ เปิด auto ได้ หรือว่าปรับอุณหภูมิสีได้ อย่างนี้ครับมันเป็นอุณหภูมิแบบ auto จากห้องนี้เนาะ แสงก็จะประมาณแบบขาวๆเหลืองๆนิดหน่อย ให้มัน match กับ white balance ห้องนี้ เนี่ยถ่ายได้เลย แล้วมันจะเปิดช่วยกันนะในวงแหวนใหญ่ก็จะเปิดในวงแหวนเล็กก็จะเปิดแล้วถ้าเหลือเราอยากแบบได้สีอื่นแล้วก็เลือกได้สมมติผมอยากได้สีส้มๆนิดนึงผมอยากได้สีขาวนิดนึงผมอยากได้เหลืองนิดนึงอมเขียวหน่อยนึงอมส้มหน่อยนึงเท่ว่ะคุณดูหน้าผมดิอันนี้ไฟเหลืองโอ้โหตาบอด ไฟแรงเกินคุณจะไปถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยได้หมดให้มัน auto ก็ได้นะบางซีนมันอาจจะใช้แค่แฟลชตรงนี้บางซีนมันอาจจะใช้แฟลชออร่าช่วยอะไรเงี้ยเจ๋งมากแล้วก็ไฟแฟลชออร่าน่าจะเอาไปใช้ได้กับการถ่าย portrait ด้วยนะโอ้โหคุณดูนี่ผมเปิดโหมด portrait อยู่นะเปิด bokeh อะไรได้แบบปกติเลยอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่า Aura Light Portrait เนี่ยมันจะมา sync เข้ากับโหมดลูกเล่นที่มันจะเพิ่มขึ้นมาให้อีกเห็นไหมฝั่งเนี้ยฝั่งที่เป็นสไตล์อ่ะโคตรโหดโคตรตึงแล้วก็ใช้งานโหมดกลางคืนได้ด้วยควบคู่กันไปเยี่ยมเลยจะไปใช้เวลาถ่ายวิดีโอก็ได้นะเนี่ยผมถ่ายวิดีโออยู่นะผมกดถ่ายวิดีโอไฟมันก็ทำงานอยู่คุณดูมือผมเนี่ย เนี่ยถ่ายวิดีโอนะเห็นไหมเลขวิดีโอได้หมดนะครับได้หมดเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่แบบไม่มีใครมีกันผมใช้คำนี้เลยนะไม่มีใครมีกัน vivo เป็นผู้นำด้านนี้แล้วก็เป็นคนผลักดันการที่แบบมือถือมันจะถ่ายสวยเนี่ยมันไม่ได้แค่เซ็นเซอร์นะมันต้องมีไฟด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง key selling point ของเขาก่อนจะจากกันไปครับเรามีมา2สีเนาะวันนี้มีสี Shell White มีสี Shell White แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเขียว Green Sea หรือว่าเขียวน้ำทะเล โหยแกะแล้วมันดูเท่เว้ย นี่ลากข้างล่างเลยแล้วกันตัดไปเลยนะจึ๊บ โอเค เฮ้ยเฉดสีไม่ได้ต่างกันเยอะนะต่างกันแค่ลวดลายมากกว่าผมว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบสีเขียวนะครับแต่ว่ารอบนี้ในความรู้สึกผมนะถ้าให้ผมเลือกโอ้โหผมว่าผมเลือกยากว่ะคือเขียวเนี่ยก็ใช่ครับสีที่เราชอบแต่ว่าสีขาวอ่ะมันก็ขาวอมฟ้าฟ้าอ่ะคุณดูเองแล้วกันคุณชอบแบบไหนทั้งสองตัวนี้ผิวไม่เหมือนกันสีเขียว Green Sea เนี่ยจะเป็นเขียวแบบเขียวอ่อนๆอมฟ้าฟ้าแต่ตัว White Shell เนี่ยจะเป็นแบบฟ้าอ่อนๆผสมขาวด้านๆผิวตรงนี้เป็นผิวด้านนะแล้วก็จะมีลวดลายที่แบบเราจับแล้วเรารู้สึกเลยว่าอ๋ออันนี้คือผิวของหอยเชลล์ที่เขามาทำหรือว่าเปลือกหอยมันจะมีความแบบขรุขระแล้วก็มีความแบบ random random นิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะเป็นแบบเรียบหรูผู้ดีสวยไหมไม่รู้อันนี้แหละเพื่อนๆจะคิดกันนะส่วนอย่างอื่นเหมือนกันนะครับสเปคกล้องเหมือนกันสเปคไฟเหมือนกันตัวเฟรมด้านบนสีก็ทำคล้ายๆกันเฟรมก็จะเป็นสีขาวเงาๆเหมือนกันแต่ถ้าเกิดมาดู detail จริงแล้วเนี่ยตัวเฟรมก็คนละเฉดนะตัวนึงจะอมเขียวๆนิดนึงตัวนึงจะอมฟ้าๆหน่อยอ่ะชอบสีไหนคอมเมนต์มาซึ่งจริงแล้วมีอยู่3สีนะครับมีสีดำ Black Night Sky สีเขียว Green Sea และก็สีขาว Shell White แล้วแต่ความชอบคนนะครับว่าชอบผิวแบบไหนแต่ว่าแน่นอนครับว่าสีเขียวกับสีขาวเนี่ยใกล้กันเพียงแต่ว่าตัวนึงจะเป็นผิวด้านตัวนึงจะเป็นผิวเงาแล้วแต่ความชอบนะอ่ะใครอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ vivo V30 ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมทำให้นะครับหนึ่งตั้มขอลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณ vivo ประเทศไทยด้วยนะครับที่ส่ง2เครื่องนี้มาให้ลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการวันนี้ผมตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตจุ๊บๆบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มันถึง1ล้าน sub ด้วยแล้วกันนะครับ